เราจะจดจำเขาในฐานะผู้ที่กล้าเผชิญหน้ากับบราโก้และจดจำเขาในฐานะผู้ที่ปิดอนิเมะซีซั่น2สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องกัชเบลในวันนี้นะครับผมจะเป็นคลิปที่มีการพูดถึงการปิดซีซั่น2อย่างเป็นทางการนะครับเพราะว่าจะมีเนื้อหาของตอนที่100ที่เป็นตอนสุดท้ายของอนิเมะซีซั่น2ซึ่งเป็นเรื่องราวของนิโคลัสกับมาจิโร่ครับผมตัวละครที่เป็นแบบว่าหนุ่มน้อยน่ารักกับปีกสกอตของเขานะครับแล้วก็จะมีปีศาจที่ออกเป็นแนวแบบว่าคล้ายๆตัวนิ่มอย่างมาจิโร่นะครับซึ่งมาจิโร่เนี่ยเดี๋ยวพูดถึงประเด็นตัวนิ่มแล้วเดี๋ยวพอเข้าเรื่องราวของเขาเดี๋ยวผมมีตรงเนี้ยเจาะประเด็นให้อีกนิดนึงนะครับแม่เข้าใจผิดมาตั้งนานพอดูคำบรรยายปุ๊บเอ้าไม่ใช่ตัวนิ่มนี่หว่าซึ่งต้องบอกว่าในส่วนของตัวละคร2ตัวนี้นะครับมีบทบาทในช่วงการต่อสู้กับมาเอสโตรแต่เขาไม่ได้เข้าไปต่อสู้กับมาเอสโตรเนาะเพียงแต่ว่าช่วงตอน93ไปจนถึงตอน98แล้วก็ไอตอน100ที่นิโคลัสจะมามีบทบาทเป็นตัวหลักเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของอนิเมะ original นะครับก็คือเรื่องราวเนี่ยไม่ได้มีอยู่ในมังงะและทีนี้เนี่ยก็หมายความว่าอย่างมาเอสโตรที่เป็นตัวละครที่เห็นได้เฉพาะในอนิเมะอย่างเดียวหรือกระทั่งตัวนิโคลัสกับมาจิโร่ที่เห็นได้ในอนิเมะอย่างเดียวเนี่ยแล้วพอเป็นตอนสุดท้ายของซีซั่น2ปุ๊บเขายกเรื่องราวให้กับนิโคลัสเลยแบบนี้ผมก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่ารักน่าจดจำเหมือนกันซึ่งแม้เส้นเรื่องอนิเมะ original มันจะดูยาวใช่ไหมแต่ว่าเรื่องราวของนิโคลัสกับมาจิโร่นะครับมีแค่ตอน93แล้วก็ตอน100เท่านั้นเลยครับผมเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันครับผมว่าบทบาทของตัวละคร2ตัวนี้เขามีจุดเริ่มต้นแล้วก็มีจุดจบอะไรยังไงเนาะก่อนอื่นต้องพูดถึงตัวมาจิโร่ตัวเจ้าของหนังสือแล้วก็เรื่องของมนต์สามารถรวบได้ให้อยู่ใน chapter เดียวเลยครับคือต้องบอกว่าตัวของมาจิโร่นะตัวละครมอนสเตอร์ในเรื่องไหนเนี่ยพอมันขึ้นว่ามาจิโร่ปุ๊บนะครับมันจะมีรากศัพท์มาจากคำว่าอัลมาดิโลซึ่งมันจะแปลว่าตัวนิ่มนะครับที่แบบว่าสี่ขาหดตัวเป็นวงกลมได้ซึ่งอีตัวของมาจิโร่เนี่ยมันก็ออกเป็นปีศาจทรงนั้นครับผมมีความเป็นตัวนิ่มอยู่แต่ทีนี้เนี่ยครับที่มาที่ไปของตัวเขาเองเนี่ยจะอธิบายว่าอ้างอิงมาจากแมลงปีกแข็งแล้วก็ทานุกิครับผมแมลงปีกแข็งก็คือเหมือนเป็นเปลือกส่วนด้านหลังของเขาเนาะแล้วก็ไอ้ส่วนที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยก็คือจะเป็นร่างกายตัวหลักของเขานะครับซึ่งผสมผสานแบบนี้นะครับแล้วก็เอาชื่อมาจิโร่มาเป็นตัวหลอกเราว่ามันอ้างอิงมาจากตัวนิ่มนะจ๊ะตัวเธอซึ่งความเป็นจริงก็มีการอ้างอิงสัตว์ที่มันละเอียดไปกว่านั้นก็ตามที่ผมได้บอกไปนะครับโดยที่ว่ามาจิโร่เนี่ยเป็นปีศาจที่มีความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่สูงนะครับแม้ว่าร่างกายของเขาจะเป็นแบบนี้โดยตัวเขาเองนะครับในฐานะปีศาจแล้วถือว่าเป็นปีศาจที่จิตใจดีนะครับแต่ในแง่ของการควบคุมอารมณ์บางครั้งก็ยังถือว่าอ่อนอยู่นะครับแล้วก็เป็นปีศาจที่ยังน่าจะเด็กอยู่ด้วยแหละเพราะว่าตัวของเขายังไม่สามารถสื่อสารภาษามนุษย์ได้นะครับเวลาอยู่กับมาจิโร่ก็จะร้องมาจิมาจิโร่มาจิโร่มาจิโร่อะไรพวกนี้นะคล้ายๆกับม้าเหล็กนั่นแหละครับซึ่งในเรื่องราวที่มีบทบาทแค่ตอนเดียวนะครับเราก็จะได้เห็นมนต์แค่2บทที่นิโคลัสกับมาจิโร่มีการใช้ให้เราเห็นนะครับมนต์บทที่1มีชื่อว่าเซิร์กโดลุกครับผมเซิร์กโดลุกนะครับจะเป็นมนต์ที่ทำให้ตัวของมาจิโร่ขนาดใหญ่โตขึ้นนะครับแล้วก็ร่างกายจะมีเกราะที่แข็งแรงโอบหุ้มร่างกายนอกจากนั้นแล้วดวงตาก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้าสู่โหมดต่อสู้อย่างสมบูรณ์นะครับซึ่งถึงแม้จะเป็นร่างนี้ก็ตามนะครับมีการปะทะกับบราโก้กันเป็นหลักบราโก้ก็สามารถที่จะรับมือได้ไม่ยากเย็นครับผมและมนต์บทต่อมาดอลเซนครับ ดอลเซนนะครับจะเป็นมนที่ตัวของมาจิโร่จะอ้าปากหลังจากนั้นก็จะยิงเป็นคล้ายๆลำแสงสีฟ้าโจมตีใส่ศัตรูนะมนเซนเนี่ยมันก็เป็นมนที่ออกเป็นแนวยิงกระสุนโจมตีนะครับซึ่งดอลเซนก็เป็นลักษณะของการยิงเช่นกันนะครับแม้จะไม่ค่อยออกเป็นทรงกระสุนสักเท่าไหร่นะแล้วทีนี้นะครับตัวของนิโคลัสบ้างนะครับนิโคลัสเนี่ยเป็นมนุษย์เนาะที่ไม่มีการระบุอายุนะครับอันนี้ make sense อยู่ในฐานะที่ว่าเป็นตัวละครที่อยู่เฉพาะในอนิเมะส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ได้มีการระบุอายุอะไรขนาดนั้นแล้วทีนี้ตัวของเขาเองนะครับถ้าเกิดว่าดูจากทรงแล้วนะเขาเป็นคนสกอตแลนด์ครับผมเพราะว่าเขาแต่งตัวสไตล์แบบยูนิฟอร์มของนักเรียนนอกขนาดนี้นะครับไม่ใช่คนญี่ปุ่นแน่ๆแล้วก็สิ่งที่บ่งบอกได้อย่างหนึ่งว่าเขาเป็นคนสกอตแลนด์แน่ๆเนี่ยก็คือเรื่องของปี่สกอตที่เขามีการพกพาไว้นะครับปี่สกอตก็หน้าตาประมาณนี้แหละนะครับซึ่งอ้างอิงจากของจริงมันก็จะเป็นเครื่องดนตรีที่มีเอกลักษณ์แบบนี้นะครับมีการเป่าแล้วก็ต้องใช้ความชำนาญแล้วก็มีเอกลักษณ์ในการเล่นโดยที่นิโคลัสเองก็มีความหลงใหลในปี่สกอตอันนี้เหมือนกันนะครับที่ว่าเขาเองเนี่ยอยากจะเผยแพร่ปี่สกอตนี้ให้กับทั่วโลกได้รับรู้แล้วการที่เขาได้มาเจอกับมาจิโร่นะครับก็มีการเดินทางพยายามที่จะแบบฝึกฝนตัวเองทั้งการต่อสู้ให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็เป็นการขัดเกลาจิตใจเพื่อที่ตัวนิโคลัสเนี่ยจะได้เผยแพร่ปี่สกอตอย่างเต็มภาคภูมิโดยที่ว่า2คนนี้ถ้ามองในมุมของตัวละครอนิเมะ original เนี่ยการสื่อสารของมนุษย์กับปีศาจที่ไม่สามารถพูดได้อันนี้ถ้าเทียบกับตัวอื่นแล้วผมมองว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่อ่อนอยู่ครับผมคือมาจิโร่เนี่ยมีการพูดคุยสื่อสารโดยภาษาสัตว์ของเขาที่ไม่ใช่คำพูดเนาะนิโคลัสก็จะแบบมีหลายๆคำที่แบบไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเนาะคือถ้าเทียบกับม้าเหล็กถ้าเทียบกับคุณซันบีมอะไรพวกเนี้ยก็จะรู้สึกได้ว่า2คนนั้นเขาสื่อสารกันได้ดีกว่าแม้ว่าจะไม่รู้ชื่อก็ตามใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการสื่อใจถึงใจอันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วครับว่ามันก็ต้องใช้การฝึกฝนซึ่งของนิโคลัสกับมาจิโร่เองยังไม่ไปถึงจุดที่มันดีขนาดนั้นแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องมาจบบทบาทด้วยการกลับโลกปีศาจไปนั่นแหละครับทีนี้ก็จะมาพูดถึง chapter ที่2นะครับผมก็คือจะพูดถึงเรื่องราวของการได้มาเจอกับกัชแล้วก็เคียวมาโร่นะโดยที่ว่าเรื่องราวมันเปิดมาในตอน 93 นั่นแหละครับที่ว่าตอนแรกไมสโตรจะมีการส่งสัญญาณเรียกปีศาจทั้ง100ตนมารวมกันในจุดที่ฉันกำหนดไว้ตรงนี้ซะซึ่งจุดที่มีการส่งสัญญาณนะครับก็จะเป็นโบราณสถานแห่งหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดนาราของญี่ปุ่นโดยปีศาจที่ออกแนวแบบว่าได้รับสัญญาณแล้วก็เหมือนถูกเรียกมาที่นี่นะครับก็จะมีกัชมีบราโก้แล้วก็มีมาจิโร่นี่แหละโดยที่กัชกับคิโอมาโร่แล้วก็มีม้าเหล็กด้วยเนี่ยก็เดินทางกันไปนะครับโดยที่ว่าไม่แน่ตัวของม้าเหล็กก็อาจจะถูกเรียกไปด้วยอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าคุณซันบีมก็ไม่ได้ว่างที่จะมาร่วมในจุดๆนี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยการเดินทางของ3คนนี้เดินทางไปยังสถานที่นั้นได้เจอกับโบราณสถานที่เป็นสุสานโบราณนะกัชเองก็สงสัยว่าน่าจะถูกเรียกมาจากจุดๆนี้นี่แหละแต่มันยังไงนะปริศนาก็ยังไม่ได้คลี่คลายนะครับแต่ระหว่างการเดินทางเนี้ยก็จะได้เจอเพื่อนใหม่อย่างมาจิโร่ครับซึ่งตอนที่เจอกับมาจิโร่เนี่ยก็คือเป็นการเจอกันแบบงงๆนะครับเหมือนเป็นปีศาจที่ถูกเรียกมาเหมือนกันใช่ไหมตอนแรกก็ไม่คิดว่าเป็นปีศาจแต่ดูจากรูปร่างแล้วเนี่ยไม่ใช่สัตว์โลกน่ารักของโลกเราแน่ๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยขณะที่คิโยมาโร่กำลังแบบสับสนงงงวยนะครับกัชกับมาจิโร่ม้าเหล็กก็วิ่งเล่นกันสนุกสนานแล้วนะครับวิ่งกันวิ่งไปวนมาอะไรงี้ก็เป็นกิจกรรมสนุกๆที่ได้เริ่มทำกับคนแปลกหน้าก่อนเนาะแล้วทีนี้ก็กลายเป็นว่ามาจิโร่ถูกใจกัชถูกใจม้าเหล็กกลายมาเป็นเพื่อนกันได้อย่างชัดเจนแล้วคราวนี้ก็มีเสียงปี่สกอต มาแต่ไกลเลยครับผมพวกม้าเหล็กเคียวมาโระกัชก็จะได้เห็นว่ามีไอเด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินทางมาพร้อมอุปกรณ์อะไรก็ไม่รู้อะคิโยมาโระแล้วเขาเป็นผู้ชายทำไมเขาใส่กระโปรงด้วยมันก็เป็นยูนิฟอร์มไงแล้วก็ปี่สกอตเนี่ยถือเป็นอุปกรณ์ประจำตัวของนิโคลัสที่เขาต้องการเผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับโดยที่เขาก็บอกนะว่าถูกเรียกมาที่นี่ด้วยสัญญาณอะไรบางอย่างอย่างนี้แล้วมาจิโร่เองก็ดูคึกๆอยากที่จะมาสถานที่แห่งนี้ก็คือมาที่ญี่ปุ่นนะครับก็ถือว่าเดินทางมาไกลพอสมควรเนาะโดยที่ก็ยิ่งเห็นนะครับว่ากัชมาจิโร่แล้วก็ม้าเหล็กสนิทสนมกันดีขึ้นแล้วคิโยมาโร่เองก็สัมผัสได้ว่าตัวของนิโคลัสเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่เลวร้ายอะไรเนาะก็อยู่ด้วยกันได้ก็นั่งคุยกันอ่ะและทีนี้นะครับพอเวลามันย่ำค่ำปุ๊บก็กินข้าวกันนั่งพูดคุยกันแล้วก็มีการเล่นปี่สก๊อตให้ฟังกันคือเป็นบรรยากาศที่ดีครับผมแต่ทีนี้เนี่ยในระหว่างค่ำคืนนะครับก็นอนพักผ่อนเนาะระหว่างนอนพักผ่อนนะครับตัวของมาจิโร่เนี่ยเขาสัมผัสถึงแสงอะไรบางอย่างได้เขาก็เลยเดินตามรอยออกไปข้างนอกจากจุดพักตรงนั้นนิดนึงครับแล้วทีนี้เนี่ยกัชกับคิโยมาโร่เองที่ตื่นตามมาทีหลังนะเขาก็เหมือนกับได้ยินเสียงของเอ๊ะปีศาจต่อสู้กันหรือเปล่าแล้วพอไปถึงที่ปุ๊บก็ได้เห็นว่ามาจิโร่นั้นน่ะโดนบราโก้กับเชอรี่เผาหนังสือไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคืออันเนี้ยใช้คำว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับบราโก้แล้วก็เชอรี่นะครับบราโก้กับเชอรี่เผาหนังสือของมาจิโร่อันนั้นเป็นเรื่องที่กัชโกรธแล้วนะแต่ทีนี้นะครับคือก่อนที่จะ flashback ไปเชอรี่บอกกับคิโยมาโร่กับกัชไปนะครับว่าจริงๆพวกเราไม่ได้ตั้งใจจะต่อสู้เลยแต่ทีนี้พอมองย้อนกลับไปนะครับคือนิโคลัสกับมาจิโร่ที่ตามรอยแสงนั้นมาเนาะก็จะมีคนที่ตามรอยแสงนี้มาอีกทีนึงนั่นก็คือบราโก้กับเชอรี่นั่นแหละที่ว่าเอ๊ะเหมือนมีพลังอะไรจากโลกปีศาจกำลังเรียกเราอยู่แล้วพอมาเจอกับมาจิโร่แล้วก็นิโคลัสคำพูดที่บราโก้พูดไว้นะครับคือไสหัวไปซะพวกฉันไม่มีธุระอะไรกับสวะทั้งสิ้นแล้วตอนนั้นก็คือจะเดินจากไปแล้วก็จะปล่อยให้นิโคลัสกับมาจิโร่หนีไปนะครับแต่อีคำว่าสวะตรงนี้นะครับมันดันไปสะกิดใจทั้งนิโคลัสแล้วก็มาจิโร่เลยทำให้สองคนนี้เดือดขึ้นมาเล็กน้อยแล้วก็พวกเราไม่ใช่ขยะนะเฟ้ยพร้อมกับประกาศศึกทันทีนะครับเข้าโจมตีบราโก้แล้วก็เชอรี่กันไปคือบราโก้กับเชอรี่ก็ความต่างพลังชัดเจนนะครับแกร่งกว่าเยอะนะครับแค่ใช้กีกาโนเรสเนาะโจมตีใส่มาจิโร่ที่อยู่ในโหมดของเซิร์กโดลุกไปแล้วอย่างนี้ก็โดนโจมตีเข้าไปแล้วพลังของกีกาโนเรสมันก็รุนแรงขนาดที่กระเด็นไปเผาหนังสือของมาจิโร่ได้ต่อเลยนะครับทำให้มาจิโร่ก็จบบทบาทลงไปณตรงนี้นะแล้วก็นั่นแหละกัชที่ได้มาถึงที่ปุ๊บเนี่ยก็มีการได้พูดคุยกับมาจิโร่ที่โดนเผาหนังสืออยู่นะครับตามที่อธิบายไว้แล้วเนี่ยก็คือบราโก้กับเชอรี่ที่จริงแล้วเนี่ยจะไม่เผาหนังสือของมาจิโร่แต่มาจิโร่เนี่ยถือว่าทำตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับทั้งนิโคลัสด้วยแหละที่ใช้คำว่าถูกบันดาลโทสะนะครับว่าเป็นสวะอย่างนี้นะแล้วทีนี้พอสู้ไปปุ๊บก็จบไปด้วยประการฉะนี้และหลังจากนั้นก็จะเป็นการต่อสู้ของบราโก้กับกัชนั่นเองครับพอ2คนนี้สู้กันไปปุ๊บก็จะมีเรื่องราวที่ใช้มนต์ใหญ่ปะทะกันหลังจากนั้นก็ถูกดูดเข้าไปที่โลกขั้นกลางที่มีมาเอสโตรตั้งหน้าตั้งตารออยู่นั่นเองครับผมส่วนนิโคลัสเองนะครับก็บาดเจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะจากการต่อสู้ที่มาจิโร่ก็แย่เลยตัวเองก็แย่ไปนะครับสลบเหมือดปุ๊บแล้วทีนี้กัชกับบราโก้ที่ไปสู่อีกโลกหนึ่งพร้อมกับคู่หูของเขาเนาะนิโคลัสเองก็นอนแอ่งแมงตรงนั้นนะครับอ๋อแล้วก็ต้องบอกว่าม้าเหล็กเนี่ยเขาก็ไปกับกัชแล้วก็คิโยมาโร่ด้วยเท่ากับว่านิโคลัสตอนนี้ไม่มีใครเลยนะครับโชคดีว่าเรื่องราวการไปที่โลกขั้นกลางเนี่ยมันจะมีการพูดถึงโดยดร.ปริศนามาก่อนนะครับแล้วดร.ปริศนาเนี่ยก็จะมีการเดินทางมาพร้อมกับคุณซันบีมที่โบราณสถานแห่งนี้นอกจากนั้นแล้วก็จะมีฟอร์โกเร่ ที่ตามมาด้วยอีกทีหนึ่งครับฟอร์โกเร่เนี่ยเป็นคนเจอตัวนิโคลัสเนาะแล้วก็อุ้มมากอดครับผมนิโคลัสที่สลบอยู่ก็อยู่ในอ้อมกอดของฟอร์โกเร่นี้ไปนะครับแล้วพอได้ตื่นขึ้นมาปุ๊บก็โอ้โหตกใจเล็กน้อยว่าเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้อยู่กับคิโยมาโร่อยู่กับกัชแล้วมาจิโร่ฉันหายไปแล้วมีความ panic เกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ก็เล่าเรื่องราวให้กับพวกดรปริศนาฟังแล้วก็ได้รู้ว่าเป็นฝีมือของบราโกแล้วกัชกับคิโยมาโร่ก็หายไปไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมสุดท้ายแล้วคือนิโคลัสเนี่ยเขาก็อยู่รอจนพวกคิโยมาโร่กลับมาครับผมพอพวกคิโยมาโร่กลับมาเสร็จปุ๊บก็ดูเรื่องราวจะจบไปซึ่ง story ของไมสโตเนี่ยมันมาจบในตอนที่ 98 แล้วพอตอน 99 ปุ๊บมันจะเป็นเนื้อเรื่องที่ไปพูดถึงโรงเรียนของคิโยมาโร่อะไรแบบเนี้ยแต่ทีนี้นะครับในตอนที่ 100 นี่แหละก็จะมีการโยงเรื่องราวของนิโคลัสกลับมาอีกทีหนึ่งครับคือกัชกับคิโยมาโร่เองเนี่ยด้วยการที่แม้จะเป็นเวลาสั้นๆก็เป็นเพื่อนกันแล้วไงถือว่ามีความเป็นห่วงนิโคลัสอยู่พอสมควรนะครับก็ไปเยี่ยมเยียนกันซิว่าเป็นอะไรยังไงแล้วก็มีฟอร์โกเร่ไปด้วยซึ่งฟอร์โกเร่เองในฐานะซูเปอร์สตาร์ของอิตาลีนะครับก็เป็นตัวอาสาเลยบอกว่าคิโยมาโร่เดี๋ยวฉันจะขออาสาเป็นคนเยียวยาจิตใจของนิโคลัสนี้เองนะเพราะว่านิโคลัสเองนะครับต้องบอกเลยว่าการสูญเสียมาจิโร่ทำให้เขาเศร้าเป็นอย่างมากสิ่งที่ฟอร์โกเร่ทำก็คืออย่างแรกเลยพาไปอิตาลีก่อนนะพอพาไปอิตาลีเสร็จแล้วยังไงครับก็ให้นิโคลัสเนี่ยพยายามแบบปรับ mood ดิไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ไปทำนู่นทำนี่ซิเผื่ออารมณ์จะดีขึ้นพร้อมกับมีการทวนให้ว่าเฮ้ยเป้าหมายของนายมันคือการเผยแพร่ปี่สกอตหรือเปล่าอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วลองเป่าปี่สกอตดูสิซึ่งอีปี่สกอตเนี่ยครับกลายเป็น key ที่ทำให้เรื่องราวในตอนที่100เนี่ยมันมืดมนเลยนะคือพอนิโคลัสเป่าปี่สกอตปุ๊บนะครับมันเป็นคลื่นพลังที่แบบเสียงดนตรีหดหู่นะครับแล้วคนที่อยู่ในเมืองตอนนั้นก็คือแบบได้รับสัญญาณตรงนี้ของนิโคลัสมันช่างเป็นบทเพลงที่เศร้าแล้วก็กินมันเป็นบทเพลงที่เศร้าหดหู่ซะเหลือเกินก็เลยทำให้จุดหนึ่งฟอร์โกเร่ก็เอาไม่อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป่าปี่สกอตในเมืองแบบเนี้ยผู้คนก็จะแย่เอานะแทนที่จะเผยแพร่ปี่สกอตไปในทางของความรักความสุขอะไรพวกนี้สุดท้ายก็คือจะทำไม่ได้นะก็เลยบอกว่าต้องหาทางเปลี่ยนนิดนึงซิเอ้ยมีวิธีแล้วปี่สกอตของนิโคลัสเนี่ยมันมาจากความเศร้าที่ต้องสูญเสียมาจิโร่ไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฉันจะขอขุดดินขุดดินขุดดินแล้วก็ให้นิโคลัสเนี่ยเอาความเศร้าโรยลงไปในหลุมนี้ซะเลยแล้วนิโคลัสก็เป่าดนตรีนะครับผมให้ความเศร้าเนี่ยมันถูกฝังอยู่ในหลุมนี้นะครับแล้วมีงี้ด้วยนะคือพอความเศร้าลงหลุมไปปุ๊บก็เอาฝาปิดครับผมพอเอาฝาปิดเสร็จแล้วให้คันโจเม่ใช้โปลุกแล้วก็กลายเป็นทุ่นขนาดใหญ่ลงไปทับไอ้หลุมตรงนั้นไว้นะครับแต่ว่าความเศร้ามันก็เอ่อล้นทะลักออกมาอีกรอบหนึ่งครับผมทำให้เมืองก็ยังถูกปกคลุมด้วยความหดหู่นะแล้วทีนี้ในเมื่อความเศร้าของนิโคลัสเนี่ยมันกำลังโอบล้อมเมืองนี้อยู่แล้วเมืองนี้ก็เต็มไปด้วยความเศร้าวิธีทางเดียวตอนนี้ที่ฟอร์โกเรจะแก้ได้ก็คงต้องใช้เพลงสนุกๆมาหักล้างกับความเศร้าอันนี้ของนิโคลัสสินะซึ่งความตลกก็จะมีอยู่ที่ว่าคิโยมาโร่ก็รู้ไงว่าฟอร์โกเรรับหน้าที่ไปแล้วโทรไปหาฟอร์โกเรซิว่าเอ้ยราบรื่นดีไหมว่าฟอร์โกเรแล้วทีนี้ฟอร์โกเรตอนนั้นก็คือยังไม่เรียบร้อยไงนะครับก็เลยแบบว่าใช้โปลุกในการแปลงร่างเป็นนิโคลัสครับแต่ความแตกครับผมคิโยมาโร่คือรู้แล้วทีนี้ก็บอกว่าเฮ้ยฟอร์โกเรนายต้องทำให้ได้เด้อเพราะว่าตอนนี้เขาไปอยู่อิตาลีกับนายแล้วไงแล้วฟอร์โกเรก็จัดคอนเสิร์ตเลยครับผมปะทะกับความเศร้าของนิโคลัสณเวลานั้นนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยนิโคลัสเองก็จะค่อยๆถูกตะล่อมตะล่อมด้วยบทเพลงของฟอร์โกเรนะครับบวกกับว่าเขาเนี่ยนะพยายามนึกถึงความสุขที่มีกับมาจิโร่ซึ่งตอนแรกเนี่ยการนึกถึงความสุขของคนที่จากเราไปแล้วบางทีมันก็ทำให้เราเศร้าได้ใช่ไหมตัวของนิโคลัสก็เลยมีบทเพลงที่แสนเศร้านั้นมานะครับแต่ว่าพอเริ่มเห็นคุณค่าของคุณฟอร์โกเร่ที่พยายามทำเพื่อเราขนาดนี้ นึกถึงวันดีๆที่เคยอยู่กับมาจิโร่นะตัวของนิโคลัสเองก็ค่อยๆเปลี่ยนโทนของปีกสกอตให้ไปในทางที่ดีขึ้นนะครับซึ่งได้ผลนะพอปีกสกอตถูกเปลี่ยนเป็นโทนบวกปุ๊บนะครับบทเพลงมันก็สร้างความรักความปิติยินดีให้กับคนในเมืองทำให้ความหดหู่นั้นก็มาลายหายไปจนสิ้นครับซึ่งตัวนี้สำหรับฟอร์โกเร่ก็ถือว่า mission complete นะครับนิโคลัสเองก็กลับมาใช้ชีวิตแบบ happy แล้วก็ยังทำตามความฝันคือการเดินทางเพื่อที่จะเผยแพร่ปีกสกอตสู่โลกใบนี้ครับแล้วฟอร์โกเร่เองที่เสร็จเรียบร้อยภารกิจของฉันหลังจากนี้ไปก็จะได้จัดคอนเสิร์ตได้แบบเต็มที่สักหน่อยนึงนะก็เล่นคอนเสิร์ตกันส่งท้ายตัวนิโคลัสก็เดินทางกันใหม่ต่อไปอีกทีนึงแล้วคิโยมาโร่เองก็วางใจนะครับที่ว่าโอเคนิโคลัสเองน่าจะก้าวข้ามความเศร้าที่สูญเสียมาจิโร่ไปได้แล้วสินะนี่ซึ่งนี่ก็จะเป็นการจบเรื่องราวของนิโคลัสกับมาจิโร่นะครับหายากเหมือนกันเนาะกับการที่ตัวละครดูไม่ค่อยหลักเท่าไหร่แต่ว่าเป็นที่น่าจดจำว่าพอปีศาจจากไปแล้วมี story อันนึงที่ยกให้เขาแล้วก็เป็น episode ปิดซีซั่น2ได้แบบนี้ด้วยนะครับและหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวการเปิดซีซั่น3ที่จะไปต่อสู้กับฟาอุโดแล้วนั่นเองครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวของนิโคลัสกับมาจิโร่นะครับผมชื่นชอบมนุษย์ชื่นชอบปีศาจเรื่องราวของมนต์ที่เขาใช้อะไรยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ